เราอยู่ที่บ้านแม่หมอนนะครับ FC ครับผม ครับจะมาสอบถามแนวทางกันนะครับผมได้ยินข่าวมาว่าถูกมา2งวด3งวดติดแล้วนะครับสำหรับแนวทางแม่หมอนนะครับเนาะลูกสาวที่เสียชีวิตไปนะครับผมกลับมาบอกเลขนะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวมารับชมรับฟังกันครับอันนี้คือแหล่งใหม่นะครับ FC ครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเลยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปสอบถามแนวทางของแม่หมอนกันครับตามมาครับผม สวัสดีคร
ค่ะหวัดดี
สวัสดีอย่างเป็นั
บ
ค่ะคุณแม่
ทางการครับพี่น้อง
ป้าหมอนคุณแม่หมอน
หมอนบ่
แม่น
นะฮะ
ค่ะแม่หมอน
ก็แสดงความเสียใจนำครับพี่น้องสำหรับกับ
ทำไมครับ
ลูกสาวเพิ่น
โอ้ลูกสาว
แม่นครับ ลูกสาวฮักลูกสาวแพงลูกสาวหล่าเพิ่น
ลูกสาวเสียใช่ไหมครับผมแสดงความเสียใจด้วยนะครับเนาะ
แม่นครับ จะมาบอกแม่ดีๆพี่น้อง
อืม
เพิ่นเป็นหยังค่ะเพิ่นจั่งเสีย
ไอ้ อิหยัง เป็น อันโรค อันพุ่มพวงแหม
โอ
หนึ่งในล้านหนึ่งในร้อย
้
หนึ่งในล้าน
หนึ่งในล้าน
ครับ
หนึ่ง
เลยแม่นบ่
ผม
ในล้านมันบ่มี
ภูมิแพ้เจ้าของแม่นบ่
อืม
แม่น ๆ
อื
อ๋อ
ม
งวด
ครับ
บ่หันเขามาบอกอิหยังก่อน
อัน เดี๋ยว <chuckles>
โอ้
ก็เรื่องลูกบ่ได้เด้อพี่น้อง
เพิ่นให้พี่
ครับผม
แม่น
น้อง
ก็เรื่องลูกสาวหลาเพิ่น เพิ่นคิดฮอดลูกสาวหลาเพิ่นหลาย
เพิ่นเสียโดนแล้วบ่จ๊ะเนี่ย
เสียได้ประมาณบ่ทันถึงเดือน
โอ้
อ้าวติเพิ่งเสียใหม่ๆ
แม่น แม่น
โอ้ยเสียใจนำเด้อค่ะคุณแม่
งวดว่าหั้นเขาก็บ่บอก6อิหยังเกาะ06เอาคักๆเด้อว่าซั่นเลาว่า
อื
อืม
ม
ก็เลยอยากฟังจากปากแม่ ว่า
โอ้เพิ่นคืนมาบอกแม่
ครับ
กี่งวดแล้วครับผม
จักงวดแล้วแต่ว่าเพิ่นไปบอกหมู่เพิ่นน่ะหลายงวดเดะ
สอง
สองงวดแม่นบ่สองงวด
โอ้มาบอกแม่นี่สองงวดแล้ว
แม่น งวดที่สามเรามาลุ้นกันว่าสิเป็นตัวเลขตัวใด
ครับผม
แล้วเราก็สิได้ถามเลานำว่าเลาฝันหรือยัง
เออเอาให้แม่นี่ก่อนเนาะ
ให้เพิ่นอันนั้นก่อน <chuckles> เป็นเห็นบ่ค่ะเห็นเป็นเงาบ่ค่ะ
ให้เพิ่น อ่า
เห็นน้องมาหาบ่
อัน มันแม่นน้อง อั่น อันนั้นเราก็บ่รู้คือกัน
อืม
เพราะว่านอนอยู่เปลอยู่บ้าน
ค่ะ
นอนอยู่บ้านหลังนี้หรือนอนบ้านหลังพู้น
บ้านหลังของเจ้าของพู้นล่ะ
อืม
อืม
นอนอยู่ ร่มบักลำไย
เออ ยามวันบ่หรือยามคืน
นอนกลางวันนี่ล่ะ
อ
นอนอืยู่กลางวันนี่แหละ
ม
มา อั่น ซึมใส่หู
อืม
มาบอก อั่น ว่าเอาคักคักเด้อ 60 ว่าซั้น
ปัดโธ่
แต่ว่า เราก็บ่ได้มั่นใจเนาะ
ครับ
บ่ได้มั่นใจว่า อั่น เราบ่เคยฝันจักเที่ย
บ่เคยฝันลักษณะนี้จักเทื่อ
เราบ่เคยฝันยามวันจักเที่ย เลยบ่ได้มั่นใจเจ้าของ
ส่วนหลายสิฝันแต่ยามคืน
ฝันแต่ยามคืนนั่นแหละ
อืม
บ่เคยฝันกลางวันจั่งซี้จักเที่ย
อืม
มี อั่น มื้อนั้นล่ะฝัน เพิ่นมา อั่น กระซิบใส่หูว่า เอาคักๆเด้อ60น่ะว่าซั้นเอาคักๆว่าซั้นเดะเพิ่นว่า
อืม
ก็ เหลียวไปน่ะก็เห็นเป็นเงาดำๆแต่ว่าหั้นบ่รู้ว่าเป็นน้องโมหรือผู้ใดจั่งซี้
อืม หรือว่าภูมิบ้านภูมิเรือนเราก็บ่แน่ใจ
มันเป็นนำภูมิเรือนเราเราก็บ่รู้
อืมหรือว่าภูมิเรือนเราสิให้โชคก็บ่จักจั่งซี้นะ
อืม
แม่นเราก็บ่รู้จักคือกัน
ครับ
ว่าเป็นภูมิเรือนหรือน้องโมมาบอก
อืม
แต่ว่าอั่น หมู่เขาว่าอั่น แม่นโมมาบอกว่าแม่ว่าซั้นอีป้าว่า
อืม
ย้านแม่นโมมาบอกแม่อยู่ว่าซั้น
อืม งวดนี้ฝันไป
อั่นงวดนี้น่ะฝันอยู่อั่นมื้อวานนี้น่ะฝันเห็นพระ อั่น อ้วนๆคือหม่อมกั้งนี่ล่ะ
เออ
เพิ่นย่างเข้าไปไปหา แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้เว้าหยัง
อืม
อั่นตาเทเอิ้นก่อน ลูกชายเอิ้นก่อน
เออ
ก็เลยอั่นรู้เมีย
ฝันพาเข้าบ้าน
หือ พาเข้าบ้าน
ฝันว่าพาเข้าบ้าน
ว่าเพิ่นย่างไปหาอยู่เปล่ะแต่ว่าเพิ่นสิไปเว้าอิหยังยังเพิ่นยังบ่ได้เว้า
แปลกมากนะพี่น้อง
โอ้ ทะเบียนบ้านแม่นหยังคะ
อั่น348
นั่น
อืม มาตรงกันแท้บาดนี้ 348
ทะเบียนบ้าน348
โอ้ แล้วงวดนี้เงาดำๆนี่มาหรือยังครับผม
บ่ยังบ่เห็น
โอ้
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขากำลังสร้างกันเบิดบ้านว่ายายหมอนเนี่ยกำลังดวงขึ้น ดวงกำลังสิขึ้นเพราะว่า
โอ้
เอาง่ายๆว่าผ่านสิ่งบ่ดีมาแล้วเนาะต่อไปลางเทื่อภูมิบ้านภูมิเรือนเพิ่นให้
อืมอยู่ใกล้บ้านอาจารย์แหล่ใช่ไหมครับบ้านแม่หมอนเนี่ย
งวดนี้ ครับแม่นแม่นๆอยู่ใกล้ๆกัน
โอ้
อืม
เอาง่ายๆว่าสองงวดดังเบิดบ้าน
อืม มีคนมาซิม 06
สองงวด
อั่นงวดว่างหั้นน่ะอั่นก็ได้อยู่อั่น70น่ะก็ได้อยู่แต่ว่าอั่นหั้นบ่ได้หลาย
อืม
อืม
คันมันออกแต่งวดเป็นส่งสการน้องโมน่ะได้หลายอยู่
อื
อืม
อืม
ม
เพราะว่าอั่นมันเป็นเลขรถอั่นที่แกอั่นเพิ่นไป
อืม
อืม เพิ่นอายุจักปีคะคุณแม่
ได้อั่น24อั่น25น่ะย่างเข้ามันได้10เดือนพอดี
อืม
มันยังบ่เต็มอั่น
ยังบ่เต็ม 25
25เดือนพฤษภากว่าสิเต็ม25
อืม
24 25 เลยเนาะ
24กับ25
อืม
เพราะว่า25น่ะสิเต็มเดือนพฤษภาวันที่29พฤษภากว่าสิเต็ม
อืม
อืม
เพิ่นมาเข้าฝันจักเที่ยบ่แม่
เพิ่นบ่มาจักเที่ยแต่ว่าอั่นมีแต่เพิ่นไปเข้าความฝันพ่อเพิ่น
อ๋อ เข้าฝันพ่อ
อืม
กับหมู่เพิ่นไปหาแต่หมู่เพิ่น
ส่วนหลายสิไปหาหมู่อยู่ดอก
ส่วนมากมันไปหาแต่หมู่เพิ่น
อืม
ไปหาหมู่ก็ไปหาน้องฟ้า
ไปหา
หมู่รักหมู่แพงเพิ่น
เนาะอั่นเนาะไอ้ฟ้ากับอั่นบิว ที่ไปน่ะ
อืม
อืม
ซุมอื่นก็บ่ไป ไปหาแต่สองคนนั้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่ามื้อ ได้มื้อก่อนมื้อหนึ่งนั่นบ่ ฟ้าลงมาอยู่มันว่าอั่นไปหา
เออ
แล้วไปอั่น ขับรถอีบิว
เออๆนี่ล่ะๆๆอยาก
ขับรถอีบิวอั่น ยมใส่เขาว่าซั้น
อืม ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถอั่นบิวน่ะมัน เจ็ด ไอ้อิหยังวะ
90967บ่
บ่แม่น
56
56 70 770
07
5670
5670
ไปหยุ่มรถคันนั้น
แม่น
เอาง่ายๆว่าไปขับรถคันนั้น
แม่น คันที่แกเพิ่นไปวัดหั้นล่ะ
อืม เออๆ
อืม
เพิ่นไปขึ้นยมคันนั้นงวดนี้น่ะ
ปัดโธ่ พุทโธ
อื
แต่ว่ามันสิ
ม
เป็นออกบ่เราก็บ่รู้เนาะ
บัดนี้แม่หมอนว่าง่ายๆว่าออกบ่ออกเราเป็นแนวทางเป็นแนวทางให้เพิ่นลางเทื่อหาคนบ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็บ่รู้คือกัน
มีแม่น
เทิงมาเป็นกำลังใจให้แม่หมอนสู้ๆเด้อค่ะถ้า
ครับแม่
อั่นแต่ว่าอั่น เราก็ซื้อไว้อยู่อั่นซื้อเลขกลับกัน
อืม
ไอ้ซื้อ90ซื้อ 90กับอั่น
งวดนี้
แม่
779
ซื้อตัวใดก็ไว้นะคะ
นั่น 79อีกแล้วพี่น้อง
ซื้อตัวใดก็แม่
90กับ79
90 กับ79
90
แม่ซื้อมาเนี่ย
90 กับ 79นะครับ
แม่นจ้ะ
90กับ79ซื้อไปแล้ว
จ้ะ ซื้อแล้ว
ค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณ
ซื้อไว้ส่ำนั้นล่ะแล้วอั่นก็มาฝันนำวันที่พระไปหาล่ะ
อืม
พาไปหา
คืออั่นเพิ่งเสียได้เดือนหนึ่งเนาะ
แม่หมอนบัดนี้พาไปหาแม่หมอนสิมักตัวใด
ก็ซื้อนี่ล่ะซื้ออันนี้ล่ะไว้น่ะ
อืม
ทะเบียนบ้านนะครับแม่
อืมทะเบียนบ้าน
แต่ว่าอั่นทะเบียนบ้านบ่ได้ซื้อเดะซื้ออั่นบ่ได้ซื้อซื้อแต่อั่น
348
ทะเบียนรถ
90กับอั่น79
อืม
90กับ 79
ซื้อไว้น่ะอั่นนอนมื้อวานเนี่ยเพิ่นพระเพิ่นไปหายามวันน่ะ
อืมเราต้องอาศัยดวงคนกำลังขึ้นพี่น้อง
ครับ
คนกำลังสิดวงขึ้นเนาะ
ครับเอา
งวดนี้
แต่ว่าบ่รู้เดะว่าสิ แม่นรึบ่แม่น
เป็นแนวทางเนาะแม่เนาะ
เป็นแนวทางเราเป็นแนวทางให้
ค่ะ
ครับ
ซื่อๆเราก็บ่รู้ดอกมันสิออกหรือบ่ออกเราแต่ว่าเราเป็นแนวทางให้ลางเทื่อ
ครับผมแต่ว่าเงาดำๆนี่ยังไม่มาใช่ไหมครับแม่ปกติเงาดำๆนี่จะมาหาแม่บ่อยเหรอครับ
มา
มารอบเดียว
เพิ่งเพิ่นเพิ่งมา อั่นบางวันอั่นนั้นบางหั้นล่ะ
โอ
บางรอบบางหั้นล่ะ
งว้ดที่ผ่านมา
ครับ
แม่น
ครับ
อืมเราก็เห็น
ครับผม
เพราะว่าหัวแต่สิเห็น
โอ้ ครับวันนี้ก็มีแต่แนวทางมาฝากนะครับเนาะ
อืม
ค่ะค่ะเอฟ
ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผม
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้ะ
นะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณ
ผมสำหรับแนวทาง
คุณแม่หมอนครับพี่น้องที่ให้โอกาสทั้งช่อง
ครับผม
ขอโอกาสหลายเทื่อแหละพี่น้องวันในไทยจังเทื่อ
อันนี้เป็นครั้งแรกนะแม่เนาะครับ
งวดนี้เฮางวดแรก ก็ขอบุญขอบคุณแม่หมอนครับเป็นแนวทางให้เฮาเนาะ
ครับผมขอบคุณครับแม่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
แม่หมอนนะครับเนาะ ครับผม
จ้ะมีโชคมีลาภค่ะร่วมบุญกับคุณแม่ได้น้อง
ยัง ยังไม่ได้ทำบุญ100วันนะครับแม่เนาะ
ย่างบ่ทันได้ทำบุญ
ยังจ้ะ
อ๋อเพิ่งเสียนะครับผม
ร้อยวันนะคะ
ทันละ ทันละฮอด
อืมค่ะ
ครับแนวทางของแม่หมอนนะครับ FC ครับ
คือก็แนวทางแม่หมอนค่ะก็ เดี๋ยวสิย้ำโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
ค่ะฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องค่ะ แสดงความเสียใจนำคุณแม่นำเนาะค่ะก็มีโชคมีลาภ FC ก็สามารถ ร่วมบุญกับคุณแม่หมอนได้นะคะ
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางของแม่หมอนนะครับ FC ครับผมลูกสาวที่ได้เสียไปแล้วกลับมาบอกเลขคุณแม่นะครับเนาะครับก็ต้องแสดงความเสียใจกับคุณแม่ด้วยนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะฮะทางช่องเสนอไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ